สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่ครับ น้องครับ มื้อนี้หนุ่มนาโซ่กินตำบักหุ่งครับ ตำเอง แต่บ่ได้ถ่ายตอนตำครับ หน้าตาน่ากิน แล้วก็มีปลาเผาครับ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ กับผักกับปลาเผาเด้อครับเด้อ นี่ปลาเผา ปลาเผา เสร็จแล้วปลาเผา นี่ครับปลาเผา ตัวเท่าใดนี่ ตัวละ 120 บาทครับ โอ้ สดไหม ก็น่าจะสดอยู่ นี่ครับ ลอกหนังออก โอ้ ขาวจั๊วะเลยเนื้อ มา มาพี่น้องกินนำกันเด้อ แซ่บๆ ครับ มากินปลาเผากับตำบักหุ่งนำหนุ่มนาโซ่ครับ แซ่บๆ นำกันครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ร้อนๆ เลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนี่ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่กับปลาเผาครับ ปลาเผา น้ำจิ้มปลาเผาครับ นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหวานครับ น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาเผา แล้วก็นี่เลยครับ ส้มตำแซ่บๆ ครับ มา มาพี่น้องกินนำกัน เด้อ กินนำกันพี่น้อง โอ้ ชิมเบิ่งเนาะ เผ็ดบ่นี่ ใส่หมากพริกความมาหลาย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนบัดนี้ โอ้ เข้ากันปานหยัง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน กินกับปลาเผา เข้ากันดี ปลาเผาร้อนๆ เอาช้อนมาหน่อยสิ ตักน้ำจิ้มหน่อย เนื้อหวานๆ เลยครับ แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกินแลงเด้เนี่ย ตำบักหุ่งกินแลงกับข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาเผา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ย้านพี่น้องอยากนำ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามช่องหนุ่มนาโซ่เด้อครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ เมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มผสมกัน น้ำจิ้มหวานจักหน่อย แล้วก็ซีฟู้ดนิดนึง กำลังอร่อยเลยเนี่ย โอ้ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ ครับ